มาส่งท้ายกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจัดแถลงข่าวค่ะ การจัดงานเกษตรแฟร์และก็ OTOP จังหวัดสงขลาระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ส่งเสริมเรื่องของการเกษตรสงขลาให้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลา ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ แถลงข่าวการจัดงานเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายทัศทาวิน สรุโน ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการเกษตร นายวุฒิศักดิ์เพชรมีศรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ ห้า จังหวัดสงขลา นายวุฒิชัยพิชัยยุทธ ร้านเหล้ากาแฟเครือข่ายผู้ประกอบการ พร้อมด้วยภาครัฐ ภาคเอกชน และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมนะคะ ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเองก็เปิดเผยบอกว่าภาพรวมการเกษตรของจังหวัดสงขลาพบว่ามีผลิตภัณฑ์มวลรวมประมาณ สามหมื่นแปดร้อย ล้านบาท หรือว่าประมาณร้อยละ สิบสองจุดสี่ ของทั้งหมดการเกษตรสงขลาก็ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรประมาณ สองจุดเก้า ล้านไร่ และเกษตรกรอีก หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ครัวเรือน ลักษณะภูมิประเทศด้านตะวันออกก็จะมีพื้นที่ลุ่มติดกับทะเลสาบและอ่าวไทย ด้านทิศตะวันตกมีบริเวณพื้นที่ดอนสลับที่ลุ่ม ทำให้เกิดความหลากหลายค่ะในการประกอบอาชีพทางการเกษตร แตกต่างกันไปตามบริบทและก็ภูมิสังคมของพื้นที่ ทั้งการปลูกพืช ปศุสัตว์ การประมง และกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตร อย่างเช่นการตลาดและก็การท่องเที่ยวนะคะและเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการเกษตรสงขลาให้เติบโตยิ่งขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเอง โดยกองส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นกองที่จัดขึ้นใหม่มาในอบจ.สงขลาเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอบจ.แรกของประเทศไทยค่ะ ที่มีการจัดตั้งกองส่งเสริมการเกษตรที่จะไปดูแลด้านการเกษตรโดยตรงจัดให้มีงานเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดสงขลาขึ้น เพื่อจะส่งเสริมให้มีการจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าเกษตรและ OTOP จากเกษตรกร ผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค เพื่อให้หน่วยงานและก็ภาคส่วนต่างๆค่ะ ได้นำเสนอผลงานด้านวิชาการ เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมด้านการเกษตร เพื่อจะเชื่อมโยงและก็สร้างความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเอกชน เกษตรกรผู้ผลิต ผู้บริโภค รวมถึงประชาชนอย่างเราด้วยค่ะสำหรับการจัดงานเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดสงขลาจะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลา ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ภายใต้แนวคิดหลักๆเลยก็คือสงขลามหานครการเกษตร ซึ่งภายในงานก็จัดให้มีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร สี่ สินค้าคุณผู้ชม มีมะพร้าวน้ำหอมสงขลา กาแฟสงขลา ผึ้งชันโรง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงสงขลา รวมถึงกลุ่มใบไม้ และกลุ่มแคนตัสด้วย หรือว่ากระบองเพชรจิ๋วนั่นเอง ก็จะมีร้านค้า กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค่ะ พร้อมทั้งจะมีการเสวนาด้านวิชาการนะคะจากหน่วยงานราชการและก็จัดนิทรรศการประมาณ สี่สิบ เรื่องให้คุณผู้ชมได้ชมกันรวมถึงให้ความรู้แต่ละเรื่องด้วยนะคะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ก็วัตถุประสงค์หลักๆนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นเวทีกลางนะครับ ให้กับ หน่วยงาน ภาครัฐนะครับ คือหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและหน่วยงานของส่วนหน่วยงานต่างๆนะครับ แล้วก็ภาคประชาชนคือภาคเกษตรนะครับ แล้วก็ท้องถิ่นนะครับ ได้มาพบปะกัน ภาคเกษตรก็ได้นำสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ผลทางการเกษตรมาวางจำหน่าย ภาคหน่วยงานภาครัฐก็ในในเรื่องของวิชาการความรู้ต่างๆนะครับ ในด้านต่างๆ ไม่ว่าในเรื่องของพืชเรื่องของสัตว์เรื่องของประมงเรื่องของดินเรื่องของน้ำนะครับ ส่วนในเรื่องของภาคเอกชนก็ได้นำสินค้าพวกOTOPพวกเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆเนี่ยมามาอะไรมาแสดงนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ที่มาร่วมงานนะครับได้ได้มา ได้มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเกษตรนะครับ ไม่ว่าเรื่องของพืชสวนพืชไร่นะครับ ในเรื่องของปศุสัตว์ในเรื่องของประมง แล้วก็มีสินค้าให้ซื้อกลับไปที่บ้านนะครับ และทั้งสดๆและก็แปรรูปนะครับ จากผู้ประกอบการโดยตรงประมาณนี้ครับ คือเป้าหมายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานี่เราตั้งกองเสริมการเกษตร เพื่อที่จะเป็นการอุดช่องว่างระหว่างหน่วยงานส่วนกลางกับ เกษตรกรนะครับ หน่วยงานส่วนกลางคือหน่วยงานของกระทรวงเกษตร ไม่ว่าจะกรมส่งเสริมกรมวิชาการกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็เกษตรกรนะครับ ตรงนี้มันยังมีช่องว่างอยู่นะครับ เพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดสามารถรับทราบปัญหาต่างๆ คือถ้าเราเข้าไปเป็นตัวเชื่อมตัวประสานและตัวผลักดันโครงการต่างๆ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ จะไม่เป็นเกษตรกรที่ผลิตแล้วขายไม่ได้ เกษตรกรที่ผลิตผลิตแล้วขายได้แต่ไม่ได้ราคานะครับ ต่อไปนี่คิดว่า ผลผลิตทางการเกษตรจะเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นระดับพรีเมียม เป็นที่ต้องการของตลาดและขายก็ขายได้ราคาประมาณนั้นครับ แหลมสมิหลาเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวมาเป็นจุดท่องเที่ยวของพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศแล้วเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวนี้เห็นว่ามีงานนี้ก็คงจะแวะเข้ามาเที่ยวแต่ของเราอย่างของมอนี่นะครับ เกษตรกรจะไปหรือว่าผู้ประกอบการที่จะเข้าไปจัดต้องเสียตังค์ต้องเสียตังค่าบูธค่าแต่ของเรานี่ฟรีนะของเราฟรีเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยราคาคงไม่แพงเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าบูธไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายคือช่วยลดและลดลดต้นทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะขายได้ในราคาที่รับรองได้เลยของดีราคาถูกกว่าที่ที่จัดที่อื่นที่เขาคิดค่าค่าบูธค่าค่างานนะครับไอ้อย่างอื่นก็ไม่น่าจะแตกต่างกันแตกต่างกันตรงไอ้ราคาเนี่ยนะก็เป็นสิ่งดึงดูดแล้วก็คุณภาพของสินค้านะครับ
ก็เรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่พวกเราจะได้มีโอกาสซื้อสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะคะจากผู้ที่ผลิตโดยตรงก็คือจากผู้ผลิตถึงมือผู้บริโภคอย่างเราได้โดยตรงนั่นเองค่ะ